สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องตอนนี้นายจตุพรได้โผล่ออกมาอีกแล้วถามประเด็นไหนจ๊ะบอกว่าเนี่ยยังมองไม่เห็นแววว่าอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกได้นะครับท่านผู้ชมและพร้อมกันนี้ได้มีการอวดโอสรรพคุณหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบอกว่าเนี่ยประเทศไทยยังไม่เคยมีนายกอายุต่ำกว่าสี่สิบแล้วถ้าเกิดสมมติมาเป็นแบบนี้นี่มันจะได้เหรออะไรประมาณนี้แล้วกันนี้ยังมีการโวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยอุ๊งอิ๊งท้องอยู่แล้วยังไงแล้วตอนไปขึ้นดีเบตแบบนี้มันจะไหวเหรออะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้นั้นจะออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับตู่จตุพรนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเดี๋ยวจะเอามาขยี้ให้ฟังส่วนเรื่องราวตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอละวนโอละเวงอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ประยุทธ์ได้ให้โบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมสสสอบตกนะเนี่ยแล้วยังไงจ๊ะนำทัพในการหาเสียงครับท่านตะลุยภาคอีสานนะเนี่ยเป็นแม่ทัพประกาศลั่นตุ๊บป่องตุ๊บป่องอ๋อไม่ใช่ตุ๊บป่องตุ๊บป่องยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยลุงตู่อยู่ต่ออันนี้ผมต้องดัดจริตเรียกลุงตู่เล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเปลี่ยนไม่ทันมันเขียนมาแบบนี้แล้วก็ชูนายกลูกอีสานที่แท้จริงอะไรประมาณนี้โดยรู้สึกว่าประยุทธ์มันไปที่ไหนนี้มันจะเป็นคนที่นั่นทุกที่เลยนะครับที่นู่นก็เอ๊ผมเคยมีความสัมพันธ์กับที่นี้ไปที่นั่นล่ะก็มีความสัมพันธ์กับที่นี้ลงไปสุราษฎร์ก็ไปผัดข้าวไก่เทือกนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายมันเป็นคนที่ไหนนี่ผมก็ยังไม่อาจแน่ใจโดยโคราชละอุหรือไม่ไม่แน่ใจโบ้เสกสกลครับท่านนักสาบานอาชีพหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจตะลุยอีสานนำทัพอะไรว่ารวมธาตุรวมไทยอะไรประมาณนี้ปราศัยพบประชาชนชาวมหาสารคามประกาศลั่นตุ้มโฮมโอ้ยกูไปอ่านเป็นตุ๊บป่องได้ไงวะเนี่ยบอกไอ้ตู่อยู่ต่อพร้อมชูเป็นนายกลูกอีสานที่แท้จริงอะไรทำนองนี้ตอนนี้ก็อยากจะเป็นลูกอีสานขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมานั้นมัวไปทำอะไรอยู่เฮ้ยหรือว่ามันไปอาศัยแค่โรงพยาบาลเขาเกิดแล้วไปโตที่อื่นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไอ้โบ้เสกสกลปอดแหกครับท่านถามปมไหนจ้าไม่กล้าลงสสเขตว่าถามทำไมอาจจะกลัวขายขี้หน้านะว่ารอบที่แล้วนั้นก็สอบตกอย่างไม่มีชิ้นดีกันเลยทีเดียวซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจถามเรื่องอะไรเรื่องที่ว่านะเนี่ยให้มาเป็นอะไรวะแม่ทัพนำหาเสียงในขณะเดียวกันครับท่านอุ๊งอิ๊งมาแรงอย่างไม่หยุดยั้งส่งผลให้ตอนนี้ทั้งวันชัยทั้งไอ้จตุพรนี่ออกมาดิ้นพร่านไม่หยุดหย่อนนะได้มีการบอกอย่างนั้นมีการบอกอย่างนี้เฮ้ยแล้วผมก็ย้อนกลับไปดูนะครับในเรื่องของไอ้เจ๋งดอกจิกนี้ที่ได้ทำการกบฏย้ายไปซบกับประยุทธ์อะไรทำนองนี้ไอ้ตู่จตุพรนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยชีวิตใครชีวิตมันเขาไปของเขาผมไม่ได้เกี่ยวยาวผมไปโยงอะไรประมาณนี้เฮ้ยประชาชนก็แห่ถามกลับไม่หยุดหย่อนเลยนะครับท่านผู้ชมถามว่าอะไรถามว่าเอ้ยแล้วทักษิณนี่ไม่ได้เป็น อะไรประมาณนี้แล้วไปสอใส่เกือกทำไมอะไรก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆโดยอุ๊งอิ๊งครับท่านร้อนแรงไม่หยุดยั้งส่งผลให้ตู่จตุพรออกมาดิ้นไม่หยุดยั้งไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมอ้อนชาวอีสานเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์ดันนโยบายแก้จนแล้วก็แซะสววันชัยทำนายดวงไม่รู้ว่าทำนายดวงนี้มั่วหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกมา ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวและเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะไม่มีถูกสักเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับไอ้จตุพรเลยบอกแม่มึงเอ้ยตั้งแต่ปีสองปีก่อนที่ไอ้คณะหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมได้ทำการก่อม็อบแล้วจุดไม่ติดถามมีเรื่องอะไรบอกว่าเนี่ยเดือนพฤษภาเดือนมีนาอีกสิบห้าวันอะไรนี้ประยุทธ์จบเกมนะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะตัวมันเกมเองครับท่านโดนไปติดหลังนะครับท่านผู้ชมก็เลยใช้ข้ออ้างนี้ในการที่จะอะไรวะยุติม็อบไปนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตู่จตุพรครับท่านวักลั่นไม่หยุดยั้งนะเนี่ยแนะอุ๊งอิ๊งให้ทบทวนตัวเองหน่อยถามปมไหนจ๊ะปมที่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมโดยจตุพรชี้อุ๊งอิ๊งไม่เหมาะสมที่จะนั่งนายกตัวจริงแนะให้ประเมินตัวเองบ้างแล้วก็บี้เพื่อไทยให้คำมั่นประชาชนปมเดียวกับพลังประชารัฐแล้วก็ประวิตรหรือไม่แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่เหมาะสมนะเนี่ยนายกตัวจริงแค่คุณสมบัติเป็นลูกสาวทักษิณไม่เพียงพออะไรประมาณนี้ก็สอใส่เกลือกอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตู่จตุพรหาแสงหิวซีนครับท่านช่วงนี้รู้สึกว่าจะกระหายแฟดไม่หยุดยั้งนะเนี่ยต้องยอมรับว่าเนี่ยถึงวันนี้ตัวมันเองซึ่งก็คือจตุพรยังมองไม่เห็นแววอุ๊งอิ๊งเหมาะกับการนั่งเป็นนายกตัวจริงของประเทศได้เลยเพราะนายกตัวจริงเป็นสิ่งสำคัญถ้า เป็นนายกแล้วรอการตัดสินใจจากคนที่เห็นภาพอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่หน้างานจะทำให้การตัดสินใจผิดพลาดและไม่เกิดข้อเท็จจริงรวมทั้งกล่าวว่าวันนี้การเป็นนายกตามอารมณ์ความรู้สึกโพนั้นแม้ปัจจัยส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่การเมืองไทยนะเนี่ยการที่คนที่ถูกยกย่องให้เป็นนายกนี้อายุไม่ถึงสี่สิบปีนี้มันจะได้เหรออ่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมถามไม่รู้เรื่องอะไรถ้าเกิดคนเลือกนั้นก็ได้เป็นแต่ที่ไม่รู้นี่ไม่รู้ว่ามันสอใส่เกือกเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมโดยคนเป็นนายกอายุมักจะเกินสี่สิบปีทั้งนั้นหากอุ๊งอิ๊งได้เป็นแล้วก็จะเป็นนายกคนแรกที่อายุไม่ถึงสี่สิบปีอีกอย่างนายกที่ผ่านมาเมื่ออายุไม่ถึงสี่สิบปียังไม่กล้าเป็นนายกแม้ทางจะเปิดอย่างไรก็ตามโอ้ยมันโยงไปถึงปีดีพนมยงค์นะครับท่านผู้ชมนายปีดีพนมยงค์ที่มีความรู้มากมายเป็นต้นก็ยังไม่กล้าขึ้นมาเป็นอะไรประมาณนี้ดังนั้นการคิดกล้าเป็นนายกตัวจริงคงไม่มีใครรู้จักตัวเองดีเท่ากับอุ๊งอิ๊งรู้จักตัวเองแน่นอนจะเป็นไปได้หรือไม่อะไรประมาณนี้เพราะสถานการณ์การเมืองตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะดำรงอยู่ได้โดยอุ๊งอิ๊งต้องประเมินตัวเองจากการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนทั้งสองครั้งว่าคนชั้นกลางรับได้หรือไม่เฮ้ยถ้าเกิดเขาเลือกนั้นก็อย่ามาใส่เกือกให้มากเว้ยเฮ้ยใครจะได้เป็นนายกนี่ผมก็ไม่ได้แปลกใจนะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงจ๊ะอันนี้เสลอไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติเพื่อไทยมั่นใจว่าจะอุ๊งอิ๊งจะต้องเป็นนายกอะไรประมาณนี้แล้วยังไงมันก็ได้เสลอนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เป็นสมาชิกเขาแต่ก็ใส่เกือกไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแนะให้เพื่อไทยเสนอมาสิแล้วก็ต้องเสนอชื่อเดียวด้วยนะแล้วก็ต้องให้คำมั่นสัญญากับประชาชนด้วยนะแล้วยังไงไม่อย่างนั้นจะออกมาเดินขับไล่นะครับท่านผู้ชมก็ท้าตรงนี้เลยจตุพรมึงรีบออกมารีบออกมาถามทำไมอยากจะเห็นในม็อบหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมจุดแม่มึงเอ้ยยังไม่ปังกันเลยทีเดียวอุ๊งอิ๊งยังไม่ได้เป็นนายกก็ยังดิ้นพ่านขนาดนี้ถ้าได้เป็นนายกจะดิ้นพ่านขนาดไหนนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องเตรียมเชือกให้มันถามเอาไปทำอะไรเอาไปกระโดดตบหรือว่าเอาลูกหยีนี่ไปก็ได้นะครับท่านผู้ชมเอาไปเคี้ยวมันจะได้สงบปากสงบคำโดยอันนี้ลูกหยีฉาบไม่มีเม็ดนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี ควบคู่กับปลาเกล็ดขาวอบกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมลูกหยีกวนมีหลายอย่างกันเลยทีเดียวรวมถึงอินทผลัมก็มีโดยตอนนี้นะเนี่ยมีประชาชนอยู่ท่านหนึ่งครับท่านยังไม่ได้รับสินค้าตอนนี้ผมกำลังบี้ให้อยู่เนื่องจากไอแอปสีส้มหรือว่าไอบริษัทขนส่งสีส้มนี้ปัญหาเยอะอย่างสุดตีนนะครับท่านผู้ชมต้องเปลี่ยนไปใช้ค่ายสีเหลืองคือแฟดกันแล้วครับท่านก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับท่านผู้ชมที่หลั่งไหลกันเข้ามาสั่งอย่างไม่หยุดหย่อนก็ไปที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยเจ๋งดอกจิกได้ย้ายไปร่วมกับประยุทธ์นั้นไอ้ตู่จตุพรก็ออกมาบอกว่าเนี่ยมันคนละคนกันชีวิตใครชีวิตมันบงการกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ถามเฮ้ยจตุพรถามมีอะไรเออมึงไปไก่โบ้หรือยังไอ้ไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมได้แห่ถามนะเนี่ยไอ้เจ๋งดอกจิกยังไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตตัวมันเลยแล้วยังไงแล้วเป็นหนักหัวกระบาลอะไรทักษิณจะกลับไม่กลับนะครับตอนนี้รู้สึกว่าออกมาแพร่ไม่หยุดยั้งเมื่อวานก็ได้ออกมาแนะนำนะเนี่ยบอกแน่จริงทักษิณต้องกลับมาเลยแล้วยังไงจะได้เอาตำรวจไปรอรับนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ติดคุกสิบสองปีอะไรประมาณนี้เหมือนกับไอ้ใครแล้ววะที่มีปัญหาคารากระสังไอ้เรื่องทุนสีเทาสีเทาอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมจะหาราคาไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวโดยตัวมันเองยังเอาตัวไม่ค่อยรอดนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรดูแล้วเป็นอย่างไรจ้าไม่รู้เหมือนกันครับท่านโดยอันนี้มันอาจจะต้องไปมุดรูอยู่เออใช่เฮ้ยจตุพรถ้าเกิดอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกนี้มึงกล้าประกาศไหมว่าเนี่ยว่าจะไปขุดรูอยู่เหมือนกับนายสุเทพเทือกสุบรรณนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ไม่รู้ออกมาหรือยังออกมาจากไหนเห็นเมื่อตอนยิ่งลักษณ์ชินวัตรลงเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมไปเทือกบอกเนี่ยถ้าเกิดสมมติยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกนี้ผมจะไปขุดรูอยู่แล้วไม่ตอนนี้ไปขุดรูอยู่หรือยังนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอ้าวเจออีกแล้วเว้ยเฮ้ยยังฉาอุ้งอิงต่อนะเนี่ยตอนดีเบตเป็นช่วงที่กำลังจะใกล้คลอดแล้วจะมาดีเบตไหวหรือไม่ทำชาวเน็ตแนะเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกนะเนี่ยการเป็นนายกเอ้ยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมฟังครึ่งหูให้หูครึ่งนะนี่อาจจะเป็นนิทานบอกว่าเนี่ยคนจะเป็นนายกเนี่ยต้องมีความสามารถในการพูดมีความสามารถอย่างนั้นมีความสามารถอย่างนี้อะไรประมาณนี้เฮ้ยจตุพรแบบนี้มึงไปเป็นนายกเองเลยดีกว่าหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเก่งแต่ปากหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่หรือไม่นั่นก็ต้องจับตามองครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมอุ๊งอิ๊งตั้งครรภ์นี่ก็ตั้งครรภ์อยู่บนท้องของเขาครับท่านแต่ไปหนักกระบาลคนอื่นกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้อ่านายจตุพรครับท่านรู้สึกว่าจะเดินตามรอยนายวันชัยสอนสิรินะครับท่านผู้ชมผู้เป็นสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมีตู่มีป้อมจิ้มมาแล้วยังไงจ้าวันนี้มันออกมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยโหนวันชัยครับท่านไม่รู้โหนเถาวัลย์ในป่าหิมพานต์หรือเปล่าไม่มีเขียนบอกในนี้พยากรณ์แต่ไม่ใช่อากาศแต่อย่างใดโวหนึ่งมีนาคมขั้วเดิมจะแตกแล้วก็แยกกันเดินส่วนอุ๊งอิ๊งยังไม่ถึงดวงดาวต้องรอปีเจ็ดสิบอะไรไอ้หกเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาเสนอเสนอหน้าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยรอบก่อนนี้ก็ออกมาปะฉาด่านั้นเนี่ยบอกว่าเนี่ยประมาณเหมือนกับว่าสว ถึง เพื่อไทยจะแลนสไลด์ยังไงก็จะไม่เลือกอุ๊งอิ๊งอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ตอนนี้เป็นน้ำพึ่งหยดเดียวหรือว่าสองหยดนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผัดกันมาวันสองวันในตู่จตุพรก็ออกมาประสานงานผสมโรงได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเอ๊ะแปลกหรือเปล่าพร้อมกันที่ยังโวยเฮ้ยลั่นให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเผยคำมั่นมาเลยให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้วยังไงเออจะได้เป็นที่แน่ชัดนะครับท่านผู้ชมแล้วพร้อมกันนี้ยังได้โวไปถึงไอ้พรรคของคุณหญิงสุดารัตน์สุดารัตน์ก็ออกมาบอกนะเนี่ยจะไม่เข้าร่วมกับคนนั้นจะไม่เข้าร่วมกับคนนี้แล้วจะเป็นแคนดิเดตนายกอะไรประมาณนี้สุดารัตน์ยังกล้าพูดเลยโอ้ยจตุพรสุดารัตน์นั้นได้คะแนนเสียงอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะได้เกินห้าเกินเจ็ดนี่ก็ถือว่าบุญแล้วครับท่านสำหรับการเลือกตั้งตอนนี้ก็เป็นที่จับตามองว่าจะเป็นอย่างไรแต่ก็น่าเจ็บใจนะครับท่านผู้ชมถามปมไหนจ้าถ้าผมเป็นในตู่จตุพรนะเนี่ยแม่มึงเอ้ยพูดไปไม่มีใครฟังเลยนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเล่นกับอะไรอะไรเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวก็อาจจะเป็นได้ก็แนะนำไว้เฮ้ยส่วนตอนนี้เมินจตุพรครับท่านอุ๊งอิ๊งเมินไอ้ไอ้ตู่อะไรประมาณนี้หักเหลี่ยมโหดแวะชิมข้าวจี่ของอร่อยหนองคายชาวบ้านแห่ถามลูกน้องทรยศเหรออะไรประมาณนี้ด้านณัฐวุฒิก็ไม่ขอขยายความนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้ถ้าเกิดสมมติจะตีเป็นประเด็นเนี่ยณัฐวุฒิไม่ขอขยายความนี่คือว่าจะไม่ลดทัวร์ไปเกือกกลัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่หรือจะไม่ใช่นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแน่เอ้ยไอ้จตุพรทำไมเอาตัวเองให้รอดก่อนก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับท่านส่วนตอนนี้ไอ้โบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมอดีตคู่หูคู่ขวัญของไอ้ตู่จตุพรอย่างไม่หยุดยั้งตอนนี้นำทัพรวมไทยสร้างชาติอะไรเนี่ยของไอ้ตู่ตะลุยอีสานประกาศลั่นตุ้มป่องตุ้มป่องไอ้ตู่อยู่ต่อชูนายกลูกอีสานที่แท้จริงอะไรประมาณนี้ด้านนายเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมออกมาประกาศอย่างไม่เป็นทางการหรือเป็นทางการไม่แน่ใจสั่งสอนสลิมนะเนี่ยเฮ้ยสลิมถามทำไมมึงอย่าเพิ่งยิ้มไอ้ไม่ใช่อย่าเพิ่งยิ้มไม่มีบอกว่าเนี่ยอย่าไปเลือกคนที่ชอบเอาแล้วมึงให้เลือกใครให้เลือกตู่เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งครั้งนี้เราอย่ามัวแต่เลือกคนที่ชอบนะต้องเลือกตามยุทธศาสตร์ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวได้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้วมันจะยุ่งอะไรประมาณนี้มีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยก็ออกมาเสนอเสนอหน้าไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมนักวิชาการ ห้าสิบหกสิบ ปีไม่รู้มันหลุดมาจากสงครามเย็นหรือไม่ไม่อาจแน่ใจโพสต์เฟซบุ๊กป้ายสีเทาใส่ตู่แต่ไม่แต่ว่าทุนสีเทาเกี่ยวอะไรกับคนในพรรคตัวเองแบบไหนอย่างไรและไม่แต่เรื่องสีเทานี้เริ่มต้นตอนไหนได้สัญชาติยังไงใครอนุมัติอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็เป็นการออกมาเผยปากอ้ากว้างไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ได้ออกมาบอกนะเนี่ยไอ้พวกที่อวยอุ๊งอิ๊งต่างๆนานานี้แนะนำให้เลิกอวยได้แล้วถามทำไมเหมือนกับตัวมันเองเลยหรือไม่เออใช่เว้ยเฮ้ยใช่ไหมวะเออออกมาเลียประยุทธ์ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอวยประยุทธ์ไม่หยุดหย่อนก็แนะนำเสรีวงษ์มณฑาถามมีอะไรแนะนำให้ดูตัวเองก่อนครับท่านก่อนที่จะไปเสลอเสือกเรื่องชาวบ้านอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วนะครับท่านผู้ชมมีลุงตุงดังสังขยาไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้มาที่มือปราบหน้านิ่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเครื่องด่าประจำสภาครับท่านประเทศกูมีอะไรไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆมีเสรีพิสุทธิ์คนหนึ่งครับท่าน ซึ่งก็ชื่อตู่นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ต้องเรียกเป็นคุณตู่หรือว่าท่านเลยอืมเป็นตู่เดียวที่อาจจะเป็นที่เคารพของผมส่วนในตู่เทอร์โบล่ะอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนะครับท่านผู้ชมโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านลั่นพรรคเสรีรวมไทยพร้อมร่วมงานพลังประชารัฐแล้วก็ไม่เชื่อว่าสวจะตบเท้าเลือกไปประยุทธ์เนี่ยซ้ำอีกอะไรประมาณนี้ก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ประกาศวันนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าประกาศมาประมาณ สี่ห้า วันถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วครับท่านจากการที่ผมได้ไปฟังในการให้สัมภาษณ์รายการรายการหนึ่งนี้เฮ้ยจตุพรมึงจะดิ้นไหมว่าเนี่ยเรื่องนี้ถามทำไมเนี่ยเสรีพิสุทธิ์ครับท่านบี้บี้กกตสอบพรรคเกณฑ์คนมาฟังปราศัยแล้วก็เผยเสรีรวมไทยพร้อมร่วมงานพลังประชารัฐแล้วก็เล็งทาบชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ร่วมปราบโกงแล้วก็ไม่เชื่อว่าสวจะตบเท้าเลือกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านแต่ว่าที่น่าจับตามองมากกว่านี้นะเนี่ยโดยอาจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตอนนี้นายจตุพรนี่พยายามจะทำตัวเป็นกูรูการเมืองเหมือนกับอาจารย์สุขุมหรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยแต่ว่ามันชั้นเชิงต่างกันแล้วเว้ยจตุพรมึงแค่เรียนรามแล้วยังไงแต่อาจารย์สุขุมนั้นเขาเป็นอธิอธิการบดีนะครับท่านผู้ชมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วมันเป็นอย่างไรจ้าก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยสำหรับอาจารย์สุขุมโดยมีพิธีกรรายการรายการหนึ่งได้ถามเฮ้ยเนี่ยท่านคิดว่าพลเอกประวิตรเนี่ยมีสวเท่าไหร่แล้วก็ประยุทธ์มีสวในมืออยู่เท่าไหร่ก็ได้รับคำตอบมานะครับท่านผู้ชมโดยอาจารย์สุขุมบอกว่าไม่มีใครที่จะกำหนดสวได้ถ้าเกิดมีแล้วเป็นอย่างไรผมก็จะเลิกวิเคราะห์การเมืองไปเลยนะครับท่านผู้ชมอุ้ยอันนี้มั่นใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีมูลเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือจะไม่ใช่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่บารมีความน่าเชื่อถือนั้นเยอะกว่าตู่จตุพรเยอะนะครับท่านผู้ชมเขาไปที่จับตามองครับท่านโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้ให้เหตุผลว่าประยุทธ์มันเป็นคนปฏิวัติยึดอำนาจมาเชื่อปล้นอำนาจยิ่งลักษณ์มาอะไรทำนองนี้แล้วประวิตรล่ะโอ้ยเดินจะไม่ไหวเลยนะเนี่ยจะมีปัญญาในการในนั้นได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนเอาละเว้ยเจออะไรวะเนี่ยโดยประยุทธ์คุยกับสัตว์นะครับท่านผู้ชมเอาแล้วมึงไอ้หรือใช่ไหมวะโดยประยุทธ์ครับท่านพบกับสุนัขอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตู่ลูบหัวขอบคุณเซียร่าแล้วก็ซาฮาร่ายกเป็นวีรบุรุษเว้ยเฮ้ยแล้วก็ขออวยพรให้อายุยืนยาวเอ้ยอวยพรใครจ้าอวยพรสุนัขนะครับท่านผู้ชมโดยสาระน่ารู้กับตู่บ้านหลวงเอ้ยไม่ใช่ตู่อันไตหรือเปล่าก็ไม่มีต้อนรับทีมยูซ่าเอเชียเอ้ยไม่ใช่ยูซ่าไทยแลนด์กับไทยมอบเหรียญที่ระลึกชื่นชมเสียสละพร้อมกันนี้ลูบหัวสุนัขนะครับท่านผู้ชมซาฮาร่าแล้วก็เซียร่าอวยพรขอให้อายุยืนยาวทำประโยชน์ให้ประเทศอย่าเป็นเหมือนกูนะตัวถ่วงเลยแหละเอ้ยไม่ใช่โอ้ยมันยังไม่มีก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าสุนัขสองตัวนี้นั้นจะอายุยืนหรือไม่แต่ที่แน่ๆตู่อันไตเว้ยเฮ้ยได้ออกบอกมาว่าเมื่อ สองสาม วันก่อนนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยแม้กระทั่งตัวมันเองตายไปแล้วก็จะต้องเอ่อลุกจากหลุมนะครับท่านผู้ชมแต่ลุกจากหลุมไม่มีจะต้องย้อนกลับมาถามทำไมกลับมามึงไม่ได้ผุดเกิดเหรอบอกไม่รู้เหมือนกันกลับมาดูอะไร จะกลับมาดูยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็อาจจะยุ่งไปถึงยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วโดยตอนนี้นะเนี่ยมีคนไปปีนต้นงิ้วผิดวิธีนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้หนามของต้นงิ้วนั้นมันลูดกูดลูดกาวหมดเลยตอนนี้ยมบาลกำลังสอบสัมภาษณ์กันอยู่อย่างไม่หยุดยั้งแล้วกระทะทองแดงก็โดนลักขโมยไปขายนะครับท่านผู้ชมไปเราก็งงเอ๊ะทำไมไม่รักษากันให้ดีก็เป็นที่จับตามองครับท่านว่ายมบาลจะปล่อยมาหรือไม่นั้นไม่มีในข่าวนะอย่าไปพูดก็ต้องจับตามองต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดยั้งโดยยมบาลก็ยังคงติดต่อผมมาเป็นระยะระยะนะครับถามอะไรอืมถามถึงเรื่องสารทุกข์สุขดิบนะเนี่ยบอกว่าน้องหนูถามมีเรื่องอะไรบอกว่าเนี่ยจตุพรมันพูดมากเลยนะช่วงนี้ผมก็บอกว่าครับครับครับแล้วมีอะไรต่อไหมไม่มีนะครับผมก็เสนอขายปลาเกล็ดขาวอบกรอบให้กับยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วแกก็ตกลงนะครับท่านผู้ชมเออจะซื้อไปถามซื้อไปทำอะไรซื้อไปตั้งเป็นแบบอย่างหรือไม่ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านก็ดิ้นพลาดไม่หยุดหย่อนโดยบอกว่าอุ๊งอิ๊งไม่เหมาะสมเป็นนายกแนะให้ทบทวนตัวเองนะเนี่ยอย่าดูแต่เงาในกระจกตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเป็นนายกแล้วก็ต้องมีคนแดนไกลควบคุมอะไรประมาณนี้อ่าก็จะไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับที่ออกมาจากจตุพรพรหมพันธ์นี้ก็แนะกันเลยว่าเฮ้ยมึงไปอยู่กันได้เลยกับนายเสรีวงษ์มณฑาอะไรพวกนี้ไอ้โบ้เสกสกลไอ้เจ๋งดอกจิกนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแม้การเป็นนายกเป็นเรื่องของประชาชนแต่ถ้าอุ๊งอิ๊งต้องการเป็นนายกต้องพูดกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาแล้วคนจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนอย่างไรหลังจากนั้นการขุดประวัติก็จะพรั่งพรูมาอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมจะต้องไม่ต้องไปเดือดร้อนประชาชนให้มาขุดข้อมูลพร้อมกับเห็นว่าการพูดความจริงกับประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสมมุติว่าเป็นฝ่ายที่เคยรับปากเขาไว้แล้วจะจัดสรรอย่างไรผมเชื่อว่าเหตุที่ยังไม่ตอบคงยังมองไม่เห็นต่างจากผมอะไรประมาณนี้ซึ่งแก้ง่ายเพียงไม่กี่พยางค์เพียงแต่คำพูดทำเป็นตีเนียนและไม่พูดกันเท่านั้นอะไรประมาณนี้แต่ว่านี้ผมมองแปลกไปนะครับท่านผู้ชมมองว่าเขาไม่ลดตัวออกมาโต้ครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดผมเป็นจตุพรล่ะผมคงเจ็บใจนะครับท่านผู้ชมออกมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจนทักษิณชินวัตรบอกใครก็ไม่รู้ว่าถูกเห่าเนี่ยหมอบอกถึงตัวแกเองว่าอะไรว่าแกเนี่ยถูกเห่ามาหลายปีแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะเนี่ยแล้วมันยังไงก็แนะนำว่าเฮ้ยจตุพรเออน่าจะส่งจตุพรเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมไม่เห็นมันบอกว่ามันต้องพูดเก่งอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีพร้อมกันนี้ได้โวไว้เฮ้ยเดี๋ยวประชาชนจะมาแห่ไล่หากเข้าร่วมกับพรรคนั้นหากเข้าร่วมกับพรรคนี้ก็ขอท้าตรงนี้เลยเว้ยเฮ้ยให้มึงรีบออกมาก็ไม่น่าจะมีปัญญานำม็อบนะครับท่านผู้ชมคณะของมันนั้นยังหลอมแหลมอยู่เลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือและดิดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านโดยข่าววันนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมสาระดีมีหรือไม่ไม่แน่ใจแต่สาระน่ารู้กับตู่อันไตนั้นก็ข้ามผ่านไปแล้วเออโดยตอนนี้ไอโบเสกสกลนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะจูงประยุทธ์ไปเข้าพบย่าโมหรือไม่หลังจากเคยผิดคำสาบานไปสาบานแล้วก็ไปถอนแล้วก็ไปแก้ข่าวในรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่นเนี่ยบอกว่าแค่จุดธูปหลอกทหารกูก็ไม่รู้ว่าจะไปอย่างไรต่อดีหากจากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ส่วนใครยังไม่ได้รับสินค้านั้นมีอยู่ท่านหนึ่งกำลังเร่งให้อยู่ครับท่านส่งไปใหม่จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม